First Step หนังสือเรียนและแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษระดับอนุบาล เราไปดูกันครับว่าในเล่มที่ สอง เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับ หนังสือเรียน Can Do ออกแบบมาโดยการใช้หลักการ Theme-Based Learning คำศัพท์ และบริบทเนื้อหาที่ต้องเจอในชีวิตประจำวันในเล่ม สอง จะเป็นที่โรงเรียนนะครับ เราไปดูครับว่าโรงเรียน เจออะไรบ้าง มีคำศัพท์อะไรบ้าง สังเกตนะครับ มีน้องตัวละครน้องผู้หญิงและน้องผู้ชาย ก็เหมือนน้องๆได้มีเพื่อนในการเรียนไปพร้อมๆกันนะครับ เห็นไหมครับ มีวันของแต่ละวันนะครับ ดูหนังสือที่เขาเรียนนะครับอ่า แล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็นในห้องเรียน คือคำศัพท์ทุกคำเนี่ยสามารถพบเจอแล้วก็นำไปใช้ได้จริงนะครับอ่าอันนี้เป็นตัวอย่างของหนังสือ Student Book นะครับอ่าตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างหนังสือแบบฝึกหัด Can Do First Step เล่มที่ สอง At School นะครับ เนื้อหาของแบบฝึกหัดก็จะสอดคล้องกับหนังสือเรียนนะครับ Workbook ก็เป็นเรื่องราวที่คำศัพท์ต่างๆ ก็จะเจอเป็นหนังสือแบบฝึกหัดเนี่ยเขาจะเน้นกิจกรรม ต่างๆนะครับ การลากเส้นต่อจุดระบายสีนะครับ สร้างเสริมจินตนาการทักษะต่างๆ คือไม่เน้นเรื่องของการท่องจำนะครับ ก็คือตัวแบบฝึกหัดเนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่ เสริมสร้างความรู้ แล้วก็ทบทวน เรื่องราวคำศัพท์ที่ต้องเรียนนะครับ มันมีกิจกรรมหลายอย่างสังเกตนะครับ มีการลากเส้นต่อจุดนะครับ นี่ ดูตัวอย่างไปครับตอนท้ายนี่พิเศษครับอตอนนี้เขาจะเป็นของ Art and Craft นั่นคืองานฝีมือ คือมีการเด็กวัยเนี่ยเรื่องการตัดปะเรื่องอะไรพวกเนี้ย เขาจะช่วยในการฝึกฝน กล้ามเนื้อมือมันเล็กเนี่ยครับมีการทากาวอันนี้คือคุณครูผู้ปกครองก็ช่วยดูแลน้องสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่ามันมีการใช้กิจกรรม ก็คือหนังสือเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็จะได้ทักษะหลายๆด้านนะครับ ไม่ใช่แค่เฉพาะเรียนภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะครับ Can Do หนังสือเรียนและแบบฝึกหัด First Step สำหรับอนุบาลนะครับ ซีรีส์นี้มีทั้งหมด สี่ เล่มนะครับ เป็นการเรียนรู้แบบบูรณาการ แล้วก็ พัฒนาทักษะครบทุกด้านนะครับ ฟังพูดอ่านเขียนนะครับ หนังสือเรียนและแบบฝึกหัดจัดจำหน่ายโดยแปลนปริทัศน์